สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคน สวัสดีค่ะทุกคน Hello everyone Good morning Good morning ค่ะทุกท่าน มื้อนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองห้าหกสี่ เนาะค่ะเนาะ หรือว่า สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองเนาะพี่น้องค่ะ สองพันยี่สิบเอ็ด เนาะพี่น้องค่ะ ครอบครัวสาวบนก็ได้ ขนของมาบ้านหลังใหม่กันแล้วเนาะเหมารถบรรทุกมาพี่น้อง นัดเพิ่นมื้อนี้เด้วันที่ยี่สิบเอ็ดเด้ นัดเพิ่นเจ็ดโมงเช้าพี่น้องค่ะ แต่เพิ่นก็ขนแล้วสักพักแล้วล่ะ สักพักใหญ่ๆล่ะ ตอนนี้ก็เป็นสิบโมงเช้าแล้วเนาะ เพิ่นก็ขนแล้วน่าจะประมาณเก้าโมงปลายวะพี่น้องค่ะ เด้น เจ้าปึงไลออนพี่น้องค่ะไปเจ้าปึงไลออน เจ้าปึงเดี๋ยวเพิ่นสิฮ้องกากๆใส่แม่อีกเพิ่นบ่มักให้แม่ถ่าย อันนี้ก็จะเป็นห้อง <laughs> ห้องนั่งเล่นพี่น้องค่ะ โอเคครับครับครับเดี๋ยวแม่โทรพ่อ อันนี้ก็เป็นห้องนั่งเล่นพี่น้องค่ะ นี่แม่ถ่ายให้ลุงป้าน้าอาดูก่อนลูกนี่จะเอ๊ะ โอเคโอเคโอเคครับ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  เด โอเคลูกครับครับ เดนรูปสามคนพ่อแม่ลูก <laughs> ยังจัดบ่เข้าที่เข้าทางเด้อพี่น้องค่ะแล้วก็ขนของมามื้อนี้ได้เนาะพี่น้อง เออพุ่นละ รอให้เคลียร์ของเข้าที่เข้าทางแล้วจังสิ โล่งก่อนนี่อยู่เอารูปก๊อบไอ้ก๊อบรูปติดขึ้นผนังก่อนเนาะพี่น้องค่ะ มุมนี้ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นพี่น้องค่ะเด้ ห้องนั่งเล่นห้องเบิ่งโทรทัศน์พี่น้องค่ะ มานี่ก็เปิดออกมานี่ก็จะเป็นห้องครัวพี่น้องคะท่านสาวบนนั่นจับกล้องสั้นขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกท่านค่ะ แต่แดนนี่ก็เป็นตู้เย็น ของสาวบนที่ย้ายมาจากเฮือนหลังเก่าพี่น้องค่ะ มุมนี้ก็สิเป็นแต่แดนของก็ยังบ่ลงที่บ่เข้าที่เข้าทางเลยเนาะพี่น้องเป็นตู้เย็นที่เพิ่นมีไว้ให้เนาะพี่น้องสาวบนขอเพิ่นไว้เลยโอเค จะได้มีสองเครื่องเลยวันนี้ บ่ต้อง ผิดกันกับคุณพ่อบ้านแล้วบัดนี้อันเทื่อใดก็โอ้ยตู้เย็นโหบ่มีบ่มีหม้องสิวางว่าซั่นบัดนี้บ่ต้องยากเลย เครื่องนี้ก็สิเป็นของสาวบนไปเลยเนาะพี่น้องค่ะก็เป็นพวกคั่นละ ผักนางอ่างหญ้ากับข้าวกับน้ำหั่นล่ะ พี่น้องอันนี้เครื่องนี้ก็สิเป็นยกให้สาวบนไปเลยบัดนี้บ่ต้องมาเถียงกันกับพ่อไลออนละบัดเนี้ย แต่แต่เครื่องนี้ก็สิเป็นยกให้สองพ่อลูกเพิ่นเลยไลออนกับพ่อเพิ่นเลยบัดเนี้ย เออจังบ่ยุ่งยากกันบ่ต้องมาเถียงกันว่าตู้เย็นอั่งตู้เย็นอั่งหั่นนะตู้เย็นหกตู้เย็นหกเพิ่นว่า <laughs> หาของยังบ่เจอตู้ตู้เย็นเครื่องนี้ก็สิยกให้เป็นของ หั่นล่ะพ่อไลออนกับน้องไลออนไปเลยใส่ซอสเพิ่นใส่นมเพิ่นหั่นล่ะอิหยังเนาะพี่น้องคะ โอเค สะบนก็ยังจัดบ่เข้าที่เข้าทางเด้อพี่น้อง อันนี้เนาะเพิ่นก็ ขนขึ้นรถลงรถให้แล้วก็เปิดหน้าที่ของเพิ่นละจัดเข้าให้เข้าที่เข้าทางก็เป็นหน้าที่ของเจ้าของบ้านละบัดเนี่ย <laughs> พี่น้อง โอเคพี่น้องค่ะ ไอ้บ้านเช่าหลังนี้สะบนมักย้อนหยังอะติปุ่นย่างย่างอ้อมได้อ้อมเฮือนเลยเด้อพี่น้องอะย่างอ้อมหลังบ้านทะลุหาทางหน้าบ้านได้เลย บ่ต้องใส่กำแพงหลังบ้านร่วมกับผู้ใดเด้อพี่น้องค่ะเด้ อันเด้พี่น้อง เอาละเนาะไปบัดนี้ไปข้างนอกเอาละ ให้เครื่องซักผ้าสะบนไว้ข้างนอกไปสิพาพี่น้องไปเบิ่งเด้อ อุ๊บ เด้ เด้เครื่องซักผ้าสะบนตั้งไว้หั่นพี่น้องค่ะอันนี้เครื่องซักผ้าก็ให้เพิ่นยกไปทางหลังบ้านให้ นี่พี่น้องค่ะ เออเนาะอันนี้ก็ ไอ้เก่าแน่ก็บ่เป็นหยังขอให้เฮาเนาะเฮ็ดความสะอาดเอาดีๆพี่น้องแค่ว่ามันมันเป็นคล้ายๆตะไคร่น้ำซื่อๆหั้นนะ บ่เป็นหยังเฮาก็ ล้างเอาผ้าเช็ดทำความสะอาดเอาเด็กเตามุมเตาแก๊สพี่น้องก็มีตู้ให้ โอเคอยู่ไปวันนี้ไปข้างนอกกันพี่น้องค่ะ ไป ย่างออกไปข้างก็สิไปทะลุห้อง ห้องนั่งเล่นหั่นล่ะพี่น้องค่ะเด้ห้องเบิ่งโทรทัศน์เด้ แน่น โอเคแต่ว่าอันโทรทัศน์ยังบ่ได้ยะไอ้ ปลดมาเด้อเด้อเอาแต่เนี่ย นี่มุม โซฟาไว้นั่งเบิ่งโทรทัศน์พี่สะบนมักอีกอย่างหนึ่งก็คือเปิดเปิดกระจกออกก็สิเย็นเลยลมลมเข้ามายามมื้อ นั่งเล่นยามมื้อสวยยามมื้อเช้าเอ้ยยามมื้อเช้ายามมื้อแลงก็บ่ต้องเปิด บ่ต้องเปิดแอร์ก็ได้พี่น้องค่ะเด้ที่สำคัญนี่มีมุ้งลวดให้นำเฮาเปิด เปิดรับลมนี่เฮาบ่ต้องย้านว่า ยุงสิเข้ามากัดเฮานะ มีอันมุ้งลวดให้เลยพี่น้องค่ะ นี่เดี๋ยวโทรทัศน์โทรทัศน์มาก็มาตั้งไว้มุมนั้นพี่น้องค่ะ มีโต๊ะกินข้าวเพิ่นก็มีให้ละเนาะพี่น้องค่ะไป ไปเบิ่งห้องน้ำกันพี่น้อง มุมนี้ก็สิเป็นห้องน้ำห้องนั่งเล่นนั่นล่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ อัน อันนี้พี่น้องค่ะ กันละเนาะอาบน้ำพี่น้องค่ะอันเดอาบน้ำกับม่องนั่นพี่น้องค่ะไปกันแหละ ไป ไปเบิ่งค่ะบนสิพาไปเบิ่งกันห้องน้ำอยู่ในห้องนอนใหญ่แบบเนี้ยเดี๋ยวย่างมานี่เข้ามานี่ก็เป็นห้องนอนใหญ่นี่นะพี่น้องค่ะ
แมวน่ากินหมูปิ้งแล้ว
อันนี้ อันนี้ก็เป็นห้องห้องน้ำ ห้องน้ำ ห้องห้องนอน สาวบนและครอบครัวเลยพี่น้องจ้าเอเด้สวัสดีค่ะทุกท่านเห็นผู้เห็นสาวบนแล้วเห็นไลออนอยู่จ้าเอ ไปไปข้างนอกกันบ้างดิ ย่างออกไปนี่ก็เป็นละไป คักพี่น้องเด้ก็มีอัน หน้าต่างเด้อพี่น้องค่ะเดี๋ยวมีหน้าต่างเปิดรับลมนำเด้เปิดรับลมมีพัดลมให้พร้อมมีแอร์พร้อมเนาะพี่น้องค่ะเปิดรับลมได้สบายเลยถ้าเราบ่อยากเปิดไอ้แอร์นะแต่บุญปิ้นกล้องเร็วขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ อย่าลายหูลายตาเด้อค่ะเด้อทุกท่านค่ะเด้มานี่ก็เป็นมุมห้องนั่งเล่นนั่นแหละพี่น้องค่ะ อะไรเนาะพี่น้องอันเด้แต่บุญก็ถ่ายหลังคาก็สิแต่แน่ๆแต่บุญมักหลังคานำเป็นคือ สไตล์ยุโรปเนาะพี่น้องค่ะอันเด้ งามได้หลังคาแล้วเพิ่นก็มีไฟห้อยให้น้ำงามไฟก็งามงาม แต่บุญมักพี่น้องมาหาตะเวนหากระทึกสตาหลังนี้เนาะพี่น้องค่ะก็เลยพอดีคาดจะได้มาอยู่หลังนี้ก็ได้มาอยู่หลังนี้บ้านเช่าหลังใหม่หลังนี้เนาะพี่น้องค่ะโอเคเนาะพี่น้องค่ะเจ็ดนาทีแล้วสาวบุญก็สิขอจบคลิปไว้เท่านี้เนาะพี่น้องค่ะไว้พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าขอบพระคุณทุกการกดติดตามและรับชมนะคะเนาะขอบพระคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ